เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้คืนเงินกูมาเลยนะโอ้โหล่าสุดครับ แฟนบอลฮ่องกงเดือดนะครับโห่ใส่อินเตอร์ไมอามี่ที่ไม่ส่งเลโอเนลเมสซี่ลงสนามนะครับเสียค่าตั๋วมาแพงแต่ไม่ได้ดูเมสซี่ลงเล่นน่ะล่าสุดแฟนบอลชาวฮ่องกงนะครับโห่ใส่อินเตอร์ไมอามี่แล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับหลังไม่ส่งเลโอเนลเมสซี่ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องและต้องการให้คืนค่าตั๋วโดยด่วน อินเตอร์ไมอามี่เสร็จสิ้นการอุ่นเครื่องในตะวันออกกลางแล้วก็เดินทางมาต่อที่เอเชียทันทีด้วยการลงสนามพบกับทีมรวมดาวฮ่องกงนะครับจะบอกว่าแฟนบอลประมาณ 38,323 คนเดินทางเข้ามาชมเกมในสนามนะครับก็คือในสนามฮ่องกงสเตเดียมและคาดหวังว่าจะได้เห็นสตาร์แบบเมสซี่ลงสนามโดยที่บางคนเนี่ยจ่ายค่าตั๋วไปมากกว่า 10,000 บาทเลยทีเดียว อินเตอร์ไมอามี่ผ่านการคว้าชัยชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะครับ4-1ยังไงก็ตามเมสซี่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับแฮมสตริงรบกวนนั้นได้เพียงแค่นั่งชมข้างสนามนะครับ แฟนบอลไม่รอช้าตะโกนเรียกชื่อเมสซี่ตลอดทั้งครึ่งหลังนะครับและพวกเขาก็เริ่มโห่ใส่อินเตอร์ไมอามี่ในช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมหลังเป็นที่ชัดเจนว่าลีโอเนลเมสซี่จะไม่ได้ลงสนามทางด้านของเดวิดเบคแฮมนะครับหนึ่งในเจ้าของอินเตอร์ไมอามี่ยังกล่าวขอบคุณการต้อนรับของแฟนบอลฮ่องกงแต่เขาก็โดนเสียงโห่กลบเลยนะครับและแฟนบอลในสนามยังตะโกนขอให้คืนค่าตั๋วด้วย หนึ่งในแฟนบอลที่เข้าชมในเกมนี้ครับได้พูดกับสื่อบอกว่า ผมผิดหวังมากเหมือนกับทุกคนที่นี่แหละยังไงก็ตามผมไม่ได้ผิดหวังมากเลยที่เขาไม่ได้ลงสนามเพราะผมรู้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บและเขาต้องพัก เมื่อถามถึงเรื่องที่แฟนบอลตะโกนให้คืนค่าตั๋วเนี่ยแฟนบอลคนนี้ก็บอกว่า ผมไม่ชอบเลยนะผมคาดไว้แล้วแต่ก็ไม่ได้ชอบเลยผมหวังว่าไม่ได้ตะโกนกันนานเกินไปผมหวังว่าพวกเขารับรู้แล้วล่ะเดวิดได้ยินนะผมไม่ได้ยินเสียงที่เบคแฮมพูดเลยเพราะเสียงโห่ดังมากราคาค่าตั๋วไม่ได้ถูกเลยนะผมเชื่อว่านี่เป็นตั๋วฟุตบอลที่แพงที่สุดในฮ่องกงเลยแหละของผมตั้ง 2,280 ดอลลาร์ฮ่องกงก็ประมาณ 1330 บาทไทย ส่วนทางด้านของตาต้ามาติโนกุนซือของไมอามี่ก็รู้ดีว่าแฟนบอลฮ่องกงผิดหวังแต่ยอมรับการส่งเมสซี่รวมถึงหลุยส์ ซัวเรสที่เป็นสำรองเหมือนกันลงสนามนั้นเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเกินไปนะครับ ตาต้ามาติโนบอกว่าเราขอบคุณฮ่องกงสำหรับหลายวันที่ผ่านมานะเราได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและรู้สึกได้ถึงความตรงไปตรงมาของคนฮ่องกง เรายัง enjoy กับเกมในสนามแต่ผมเข้าใจว่าแฟนบอลผิดหวังกันมากเพราะซัวเรสแล้วก็เมสซี่ไม่ได้ลงเล่น นี่เป็นการตัดสินใจของทีมแพทย์เราเช็คสภาพร่างกายของพวกเขาและถ้าเราส่งพวกเขาลงสนามเนี่ยเราก็จะเสี่ยงกับสภาพร่างกายของพวกเขามากเกินไป เราเข้าใจว่าแฟนบอลผิดหวังมากและเราขอให้พวกเขาให้อภัยเราหวังว่าเราส่งพวกเขาลงสนามไปเล่นได้สักพักแต่ความเสี่ยงมากเกินไป อันนี้คือสิ่งที่ตาต้ามาติโน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกแหละว่าแฟนบอลฮ่องกงผิดหวังกันมากที่ไม่เห็นเมสซี่ลงสนามนะครับ เสียราคาค่าตั๋วมาแพงจัดๆนะครับโห่ใส่เลยนะครับโห่ใส่อินเตอร์ไมอามี่ครับแล้วก็อยากจะให้มีการคืนค่าตั๋วกลับคืนด้วยนะครับโอ้โหหลายคนที่เข้ามาในสนาม 30,000 กว่าคนเนี่ยอยากจะมาดูลีโอเนลเมสซี่ลงเล่นแต่สุดท้ายครับไม่เห็นเมสซี่ลงสนามนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่เจ็บจัดเลยสำหรับแฟนบอลฮ่องกงนะครับเอาตังกูคืนมาเดี๋ยวนี้นะอะไรประมาณนั้นนะ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับ การไม่ได้เห็นลีโอเนลเมสซี่ที่ฮ่องกง